พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบฟรีล็อคกันนะครับ พร้อมทั้ง วิธีตรวจดูฟรีล็อคและการหาซื้ออะไหล่ฟรีล็อคว่าจะใช้แบบไหนอย่างไรดี เดี๋ยวไปชมกันครับ ได้มาแล้วนะครับฟรีล็อค ครับ ซึ่งจะมาประกอบกับรถ โตโยต้า สปอร์ตไรเดอร์ คันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะประกอบฟรีล็อคยี่ห้อ aisin นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นฟรีล็อคที่ได้มาใหม่ นี่นะครับลำตัวสีเงินเงินนะครับ ขอบสีดำๆ ตัวปรับฟรีล็อคเป็นสีเงิน เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานของฟรีล็อคนะครับ ดูวิธีการเลือกอย่างไรว่าจะได้ของที่ดีเหมาะสมในการใช้งานนะครับ ดุมล้อมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากถอดฝาครอบ ระบบขับสี่ของรถปกติมานะครับ ซึ่งเป็นฝาครอบ ที่ข้างในเป็นเพลา และมีฟันเฟืองอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับถอดออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะประกอบฟรีล็อคกัน ฟรีล็อคที่เพิ่งซื้อมาครับ เดี๋ยวเราถอดดูภายในกันครับว่ามีระบบการทำงานอย่างไร ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการซื้อฟรีล็อคนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฟรีล็อคตัวนี้เป็นสินค้าที่ว่าแท้ติดรถถอดมาจากรถที่นำมาจากญี่ปุ่น เป็นฟรีล็อคแท้ของญี่ปุ่น ยี่ห้อ aisin ที่เห็นอยู่ในท้องตลาดทั่วไปก็จะมี ลักษณะเดียวกันนะครับลำตัวเงาเงามีขอบสีดำแต่ด้านในจะมีสองสีคือสีเงินกับสีแดง สภาพความสมบูรณ์เยอะมีรอยบุบบ้าง มีรอยช้ำมีรอยถลอกเล็กน้อย วิธีเลือกซื้อนะครับ นี่ครับภายในจะมีโค้ดรหัสอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ ให้ดู นี่นะครับ แล้วก็มีเฟือง สำหรับที่ว่าจะสวมกัน สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าสินค้าที่ ใหม่อยู่หรือว่าคุณภาพดีอยู่นะครับ ดูตรงสปริงก็ได้ ดูตรงเฟืองก็ได้ ทุกอย่างจะใสๆนะครับ ใสๆจาระบีก็จะใสๆไม่มีความสกปรกมาก ตัวหนังสือหมึกที่พิมพ์ติดมานี่ก็ยังคมชัดอยู่ เหมือนกับการผ่านการใช้งานมาไม่ได้นาน เดี๋ยวเรามาให้ช่างแนะนำนะครับ ว่าหลักการทำงานของฟรีล็อคและวิธีเลือกฟรีล็อคที่เหมาะสมกับการใช้งาน ราคาไม่แพงคุณภาพที่ดี แล้วก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายอะไหล่ซ่อมบำรุงก็มีนะครับ มาดูครับยี่ห้ออะไรกันดีแบบไหนยังไงครับ
ปกติเนี่ยเดิมๆ จากโรงงานรถ Tiger Sport Rider จะเป็นฝาครอบดุมแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ใส่ไปเนี่ย ใส่ไปอยู่ เวลาใส่ไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เข้าไปปุ๊บ แล้วเฟืองตัวเนี้ยก็จะไปขบตรงนี้ เวลาล้อหมุนนะครับ ล้อหมุน ตรงนี้มันหมุน มันก็ไปขบเฟือง เพลาขับจะหมุนตลอดเวลา ถึงไม่ได้ใส่ระบบขับสี่ เพลาขับก็หมุนตลอดเวลา แต่ว่าฟรีล็อคเนี่ยทำหน้าที่ ปลด การทำงานของเพลาขับหน้า ก็คือว่าเราใส่ไป ตอนเนี้ย ล้อหมุน แต่ว่าเพลาขับไม่หมุน แต่เวลาเราจะไปลุยปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะมีกลไกครับ หมุนปุ๊บเนี่ยเฟืองตัวนี้เวลาหมุนปุ๊บเฟืองมันจะยืด แล้วเฟืองตัวนี้มันจะเข้าไปดันดันกับเฟืองข้างในครับ มันจะกลายเป็นล็อกกัน ตัวนี้มันจะอยู่ที่ที่ตัวฟรีครับ
ที่ทำให้เห็นนี่ก็คือปรับให้มันลึกนะครับ เมื่อกี้นี้ปรับให้มันลึก
นี่นะครับ
นะครับ นี่นี่คือนี่คือปรับคลาย
อ่ะ เนี่ย
ปรับคลาย
ดูเพลาเพลาเพลาไม่หมุนตามนะตอนนี้
นี่เพลาไม่หมุนนะครับ นี่เพลาไม่หมุน
เพลาไม่หมุนตามนะ แต่เวลาเราหมุนล็อกเนี่ยครับ อ่า หมุน หมุนล็อกปุ๊บ เนี่ย สปริง สปริง เห็นไหม มันดันออก สปริงตัวไหนมันยืด ยืดเพื่อไปล็อกเวลาล้อล้อเราหมุนไปปุ๊บ
มันจะดัน
เนี่ย มันก็จะไปล็อกเฟืองตอนนี้เพลาหมุน
เพลาหมุนแล้วครับ
เวลาเรา ไม่ได้ใช้งานขับสี่แล้วก็ปลดฟรี เพื่อลดการทำงานของเพลาขับหน้านะครับ เพลาก็จะอิสระไม่หมุน
เพลาไม่หมุนนะครับ
เพื่อ เพื่อยืดอายุ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเพลาขับหน้า เพลาขับไม่ ไม่ขาดไว ลดการสึกหรอ
แล้วก็ยางเพลาขับก็จะไม่ขาดด้วย
ครับ ยางหุ้มเพลาขับก็ไม่ ไม่ ไม่ขาด ไม่ใช่ไม่ขาด ขาด ขาดช้ากว่า กว่าทั่วๆไป เวลามันหมุน
เอาเดี๋ยวแกะสปริงให้ดูครับช่าง นี่ครับนี่วิธีดูครับเวลาซื้อครับ ความใหม่ความสดของฟรีล็อคนี่ครับดูสปริงครับสังเกตเห็นไหมครับ สปริงยังใสๆอยู่เลยนี่
สียังแต้มอยู่
สีที่สปริงยังมีอยู่ครับ
เฟืองคม
เฟืองคม
เฟืองด้านในก็คม
อันนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ที่ฝาก็มีติดมีตาว่า
และ
aisin อ่าดูที่ aisin นี่ครับที่ฝานะครับ
รุ่น รุ่นนี้ฝาเทานะครับ ปกติจะเป็นสีดำแดง มันมีสองสีอะ สีเทาดำ ดำแดง หรือบางทีมาบิ้วใหม่พ่นสีใหม่อะไรเงี้ยฮะ แล้วแต่คนชอบ
เคล็ดลับอีกอย่างครับที่น็อต ที่น็อตนี่ครับหัวน็อตเห็นไหมครับ หัวน็อตจะเป็นรูปเหมือนกับ ดาวสามแฉกนะครับ
กับมีเลขเจ็ด มีสองแบบ เป็นเลขเจ็ด
ดาวสามแฉกนี้จะเป็นสีเงิน ถ้าเป็นเลขเจ็ดจะเป็นสีแดงไอ้ตรงกลางคำว่า aisin น่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นมาอาจจะมีมากกว่านั้นอันนี้แล้วแต่ผู้รู้นะ ผู้รู้ก็แนะนำมาได้นะครับทางด้านใต้คลิปแต่เท่าเท่าที่เราเห็นนะครับ ไอตัวที่เหมือนกับดาวสามแฉกเนี่ยจะเป็นสีเงิน และที่ตัวเป็นเลขเจ็ดนะครับ หัวน็อตเป็นเลขเจ็ดก็จะเป็นสีแดงตรงแกนกลางนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่ความนิยมหรือว่าความสวยงามแล้วแต่ชอบครับ วัสดุด้านนอกก็เงาสวยดีนะครับ อ่าตัวนี้ถือว่าเป็น คุณภาพดี
ใครใครต้องการก็ ทักมาได้ครับ ทางอู่เราจัดหาอะไรให้ได้นะ
ครับ เฟืองข้างในคมสวย
รับประกันว่า สวยทุกตัวแน่นอน
นี่ครับ นี่เห็นไหม
ตัวนี้ก็ถอดได้ครับ แต่ว่า
ตัวนี้ก็ถอดได้
ถอดถอดแล้วประกอบลำบาก
เออ ก็มีสปริงอย่างนี้ก็ก็ให้เห็นชัดๆว่าโครงสร้างภายในของฟรีล็อค
ถอดก็หมุนออกมา
อ่ะเอาเดี๋ยวประกอบคืนครับ แล้วเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูครับ ใส่ให้ดู ให้ดูแบบชนิดไม่ขันน็อตนะครับว่าคลิปมันจะยาวเกินไป ที่ประกอบให้ดูก็มีแล้วนะครับ คลิปนี้ให้ดูวิธีการซื้อวิธีการสังเกตภายในเวลาเลือกซื้อฟรีล็อคนะครับ สังเกตอย่างไงให้ได้ฟรีล็อคที่ดี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะช่างเราทำท่าให้ดูแต่ไม่ประกอบน็อตให้นะเราทำท่าประกอบให้ให้ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ทำท่าประกอบเข้ากับดุมล้ออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเข้ากับดุมล้อครับ นะครับ เดี๋ยวลองประกอบให้ดูนะครับ วิธีการประกอบนะครับฟรีล็อคนี่ครับ
ถ้าไม่
ในคลิปเต็มมีแล้วครับนี่ครับ
ไม่เข้าก็หมุนหมุนเพื่อเฟืองหน่อยเพราะเฟืองไม่ไฟไม่ตรงกัน นิดนึงครับ
นี่ครับนี่ครับ เสร็จแล้วใส่ฝาครอบแบบนี้ครับ นี่ฝาครอบ อ่ะนี่อันนี้อ่า ครับนี่ ยึดน็อตทั้งหมดนะครับ
แต่ต้องยึด ล็อกข้างในด้วยนะครับ แล้วก็ ปิดฝายึดด้านนอก
ล็อกล็อกหัวเพลาด้วย ล็อกหัวเพลาด้วย
จบ
อ่าชี้ชี้ชี้หัวเพลาที่ล็อกต้องล็อกน็อต นี่ครับชี้ มีน็อตล็อกหัวเพลาตัวหนึ่งแล้วน็อตครอบขอบกี่ตัวครับ
หกตัว
หกตัวครับ อย่าลืมใส่แหวนนี้นะแหวน taper ชี้ที่แหวน taper อยู่ตรงไหนครับช่าง
อยู่ในรูเอาให้ดู
แหวน taper นี่ครับนี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูสักตัวดิ เหลี่ยมบนลงบน นี่ครับนั่นแหละครับ พอครับ นะครับแหวน taper เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวให้ช่างใส่ดู ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาฝาครอบ แล้วยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยหกตัวด้านล่าง ครับ แล้วก็ใส่ฝาฝาครอบสิครับ ตัวนี้ อ่าใส่ฝาครอบ นี่ครับ แต่อย่าลืมยึดน็อตแกนกลางเพลานะเนี่ยครับแล้วก็ยึดน็อตอีกหกตัว
น็อตนี่ยึดอย่างนี้
แล้วแกนกลางเพลาอ่อนตัวนั้น อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าใส่ให้ดูก็ได้อ่าปิดฝาครอบคราวนี้ ครับนี่ครับ นี่ครับยึดน็อตให้เรียบร้อย มีประเก็นกระดาษด้วย ก็
นี่ครับประเก็นครับ
ประเก็นกระดาษอยู่นี่ครับ
ประเก็นดุมประเก็นฟรีล็อค
นี่ครับ นี่ประเก็นฟรีล็อก
ประเก็นแท้ครับ
นี่ประเก็นดุม ประเก็นแท้นะ ครับ
แท้
เปิดห้าง
เบิกห้างครับ
ครับ นี่ประเก็นนะครับสองตัวนี่
part ตามนี้เลยครับถ้าเคยจะเบิกได้
อ่าดูดู part ดู part
อันนี้ไม่ไม่ได้ติด part นี่อันนี้อันนี้มี
อ๋อนี่ไม่ติด part
part อยู่
อันนี้มี part นี่ครับ freewheel hub นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ประเก็นให้เรียบร้อยทา ทาประเก็นกาวสีดำนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันเท่านี้นะครับสำหรับต้องการฟรีล็อค ก็ยังไง คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้นะครับ สอบถามมาได้ ฟรีล็อคที่ดีที่ราคาไม่แพงใช้งานได้ดีก็ของ aisin เนี่ยครับ อะไรก็หาง่ายสปริงก็มีเปลี่ยนนะ สปริงก็มีอะไรเปลี่ยน และตอนนี้ราคาสินค้าขึ้นด้วย แต่ก่อนซื้อขายกันอยู่ในประมาณสัก สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคู่นะ ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ขึ้นไปแล้วนะครับ อัพกว่า สี่พันห้าร้อย บาทก็มีนะครับ ตอนนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับแฟนๆออฟโรดหรือใครที่ชอบขับ โฟร์ wheel แล้วต้องการฟรีล็อคก็ ประสานมาหรือคอมเมนต์ได้ครับด้านใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ